สวัสดีค่ะครูอัสนะคะ วันนี้มาเจอกันตอนดึกนะคะ ก็ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ e withholding tax ให้ฟังนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องแย่อะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะครูอัสพยายามที่จะใช้ระบบ e withholding tax ละนะคะ ดังนั้นก็เลยจะมีเรื่องเล่ามาบอกให้เพื่อนๆใจเย็นๆอยู่สักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ระบบ e withholding tax นี้นะคะ และรวมถึงเนี่ยข้อสรุปของวันนี้ก็คือว่าขวัญไม่สามารถจ่ายผ่าน e withholding tax ได้เดี๋ยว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 จะมาไล่เลียงนะคะในส่วนของรายละเอียดให้ฟัง แล้วก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของ ระบบละกันนะคะในเรื่องของ National e-payment นะคะเรื่องนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านในในเรื่องของการที่กรมสรรพากรเนี่ยนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้นะคะให้เกิดความสะดวกอ่าสะดวกรวดเร็วอันนี้เป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าเรื่องดีที่วันนี้เนี่ยที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือการเชื่อมโยงข้อมูล และเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นมานานละนะคะเดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาสักนิดนึงนะคะใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกันสักนิดนึงพี่เปิ้ลสวัสดีพี่มานพสวัสดี คอยกำลังทดสอบว่าจริงๆแล้วว่านะคะสมาชิกแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายเป็นสายดึกหรือสายเช้านะ ล่าสุดเคยไลฟ์ตอนเช้าใช่ปะก็จะมีแบบจำนวนหนึ่งนะไลฟ์ตอนกลางวันก็จะมีจำนวนหนึ่งท้ายที่สุดแล้วเป็นสายดึกนี่ขึ้นสองร้อยภายในไม่กี่นาที อืมโอเค พี่เปาๆแบบสุดยอดมากต้องให้ธนาคารกรุงไทยเปิดระบบให้ก่อนโอ้ my god มากนะคะเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีการส่งตารางให้ด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยไหมคะ อ่ามากันหมดแล้วสวัสดีนะคะโอ้ยพี่กาญจนามาเรียบร้อยอือหือโอเค พี่เปรมกมลบอกวันนี้ทันคือวันนี้มาดึกมากเนื่องจากว่าข้างนอกก็รถติดนู่นนี่นู่นนั่นถูกไหมแล้วเราก็แบบอืมนะคะเพราะว่าปกตินะคะ อ่ะเข้ามาเรื่องเริ่มเรื่องกันเลยกันดีกว่าสองท่านสองร้อยท่านแหละนะคะจะได้ไม่ต้องนอนดึกกันมากนะ นาทีที่สองโอเคนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สอง ตุลานะคะซึ่งสองตุลานี้เนี่ยมันก็จะตรงกับเขาเรียกว่าถัดกันหนึ่งวันแล้วกันกับวันที่ทางรัฐบาลของกรมสรรพากรเนี่ยประกาศนะคะลำดับเรื่องนิดนึงก่อนละกันเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงลำดับเรื่องนิดนึงก่อนนะคะนั่นก็คือว่า ทางกรมสรรพากรเนี่ยนะคะมีการลดอัตราหักหน้าที่จ่ายมาตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาถูกไหมคะ จนมาถึงปลายเดือนเก้าคือปลายเดือนกันยา ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาจนถึงปลายเดือนกันยาอัตราหักณที่จ่ายเนี่ยในกลุ่มของงานบริการ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ auto ทันทีเหลือ หนึ่งจุดห้า หลายท่านทราบดีคำว่า auto คือไม่ต้องพยายามกระเสือกกระสนในเรื่องของการจ่ายผ่านช่องทางพิเศษอะไรเปล่าทุกคนได้รับสิทธิพิเศษเท่ากันหมด ผู้จ่ายก็ทำการหัก หนึ่งจุดห้า ผู้รับเงินได้เงินมากขึ้นเพื่อจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ที่ได้เงินเรื่องนี้ทราบดีเป็นวัตถุประสงค์ดีและเห็นด้วยโอเค กลับกันนะคะสิ่งที่กลับกันตรงนี้เนี่ยขวัญก็อยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ หนึ่งจุดห้า มันหมดเขตไปเมื่อสองวันก่อนแล้ววันที่สามสิบดังนั้นนะสิ่งที่มันต่อมานะคะเป็นการต่อกันเลยก็คือวันที่หนึ่งตุลาเมื่อวานเนี่ยนะคะก็เป็นกำหนดการวันแรกที่มีการใช้นโยบายนะคะในการใช้หักณที่จ่าย ผ่านระบบ e withholding tax หลายคนฟังภาษาอังกฤษคำนี้แล้วเอ๊ะมันคืออะไร e withholding tax มันคือคำว่าหักณที่จ่ายโอเคหักณที่จ่ายก็เลยใช้ภาษาอังกฤษว่า withholding tax โอเค ซึ่งหักณที่จ่ายนี้เนี่ย เมื่อก่อนเราก็หักกันแล้วทำหนังสือรับรองหักณที่จ่ายใช่ไหมคะที่เรียกว่าห้าสิบทวิเนี่ยก็ทำหนังสือรับรองไปตามเป็นเรื่องปกติ แต่พอขึ้นด้วย e ข้างหน้ามันขึ้นเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ e withholding tax มันอยู่ในกลุ่มของหลาย e เลยนะคะที่กระทรวงการคลังเขาทำนโยบายคือเขาเรียกว่า National e-payment อะไรที่ขึ้นด้วย e ไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอย่างแรกเนี่ยเขาทำเดินหน้าระบบนี้ไปแล้วค่ะ e-tax invoice นะคะก็มีหลายคนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะก็หลายร้อยองค์กรและ e-tax invoice ถ้าใครใช้ True อ่ะคุณจะได้เป็น e-tax มาแล้ว e-billing ที่เขาจะส่ง ค่าโทรศัพท์มาทาง เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมคะกดลิงก์ไปก็เป็นใบแจ้งหนี้ใบโน่นใบนี้ใบนั่นเนี่ยเริ่มใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาดังนั้นสามร้อยท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยระบบจริงๆแล้วนะคะมันอยู่ภายใต้ของกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเป็นคุณแม่ของกรมสรรพากรคือใหญ่กว่าสรรพากรโอเคดังนั้นกระทรวงการคลังเนี่ยลงทุนไปหลายแบบหลายล้านมากนะคะในการวางระบบ e-tax เขาเรียกว่า National e-payment ตัวแรกนำร่องไปแล้วและเริ่มใช้ละคือ e-tax invoice ตัวต่อมาเนี่ยนี่แหละค่ะ e-withholding tax นะคะจริงๆ e-tax invoice เนี่ยมันควรต้องใช้คู่กันกับ e-receipt เอ๊ะมันต่างกันยังไง e-tax invoice มันคือใบกำกับภาษีออนไลน์นะคะที่ทางกรมสรรพากรเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสองปีปีหกสี่นะจะนำช่วงนี้นำร่องเดี๋ยวปีหกสี่จะประกาศใช้ให้ทั่วให้หมดเลยดังนั้นใครก็ตามที่เคยซื้อของสมมตินะ ซื้อของจากองค์กรใหญ่ แล้วขายต่อแบบนี้ค่ะ แล้วใบเสร็จใบกำกับที่เคยซื้อในชื่อตัวเองเนี่ยฉีกทิ้งนะคะ เพื่อให้มีไม่มีหลักฐาน แล้วก็พอเราไปขายปลีกเก็บเงินสดเนี่ยก็ไม่นำส่งภาษี ก็ไม่มีหลักฐานอะไรฉีกทิ้งไปตั้งเยอะแหละ ดังนั้นต่อไปถ้าระบบ e-tax invoice มาใช้เนี่ยแน่นอนคือแบบมันจะหลบไม่ได้ละถูกไหมคะ ต่อมาเนี่ยตัวที่ควรเขาเรียกว่านำร่องคู่กันคือ e-receipt e-receipt คือใบเสร็จออนไลน์ แต่ e-receipt แบบมันไม่ได้มีผลต่อภาษีสรรพากรก็เลยไม่ได้เร่งนะคะในการเอามา launch นำมาใช้ ตัวต่อมาก็คือ e withholding tax คือหักหน้าที่จ่ายออนไลน์แบบนี้ โดยที่ให้ธนาคารนะคะเป็นตัวกลางอ่าเดี๋ยววันนี้แหละจะมาพูดคุยนิดนึง อีกตัวหนึ่งนะคะที่ปีนี้ก็ต้องเริ่มใช้แล้วเราเรียกว่า e-donation แหมนะคะ หลายท่านก็ทราบดีนะคะ การที่เราใจบุญเนี่ยนะคะในการบริจาคต่างๆ นานา donation ก็คือเงินบริจาคถูกไหมนะคะแล้วไปบริจาคที่วัดแน่นอนค่ะใบอนุโมทนาคือสิ่งที่เราจะได้รับมาเป็นหลักฐานเอกสารจากทางพรรคจากวัดถูกไหมคะ แล้วคนก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้ในการแบบบริจาคพันหนึ่งเขียนเขียนแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบริจาคพันหนึ่งเขียนหมื่นหนึ่งบริจาคหมื่นหนึ่งเขียนแสนหนึ่งอย่างเงี้ยหรือบางคนก็แหม Photoshop เก่งๆ ไม่ได้บริจาคด้วยซ้ำนะคะ เขียนเองเลย อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันก็เป็นช่องโหว่ที่ทางเจ้าหน้าที่เองก็แบบเข้าไปตรวจสอบไม่ได้อะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยทางกรมสรรพากรก็รู้มานานแล้ว ต่อไปในการบริจาคช่องทางพวกนี้จะต้องผ่าน e-withholding tax เท่านั้นพูดผิด e-donation เท่านั้น ในการบริจาคจะต้องผ่าน e-donation เท่านั้นอ่ะพอคุณฟังมาถึงจุดนี้ละคุณเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ สิ่งที่วันนี้ขวัญจะพูดในเรื่องของ e-withholding tax หักนะที่จ่ายออนไลน์ให้ธนาคารเป็นตัวกลาง มันอยู่ในนะคะ road map ของที่กระทรวงการคลังวางมานานแล้ว แล้วก็ใช้งบประมาณในการพัฒนามามากเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนะคะที่จะเขาเรียกกันว่าเดินหน้าอย่างเป็นระบบนะคะ กระทรวงการคลังชี้กลยุทธ์ใช้งบประมาณกรมสรรพากรเดินตามอย่างเป็นระบบทั้งหมดนะคะ แล้วเป็นกรมเดียวที่ค่อนข้างที่จะไฮเทคมากในตอนนี้ กลับเข้ามาสู่ตรงนี้นะคะ หัวข้อที่วันนี้พูดกันอยู่ก็คือเรื่อง e-withholding tax แล้วขวัญก็เคยพูดไปตรงๆแล้วนะคะว่าถ้าทางภาครัฐเนี่ยไม่ส่งเสริมในเรื่องความเข้าใจเนี่ยกระบวนการนี้จะไม่เกิดขึ้นขวัญเองพยายามเป็นเราเรียกกันว่าผู้ประกอบการที่พยายามจะใช้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมคะ พอจะเมาส์เนี่ยสัญญาณขาดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ พอจะเมาส์สัญญาณขาดเอาอย่างที่สรุปไม่ได้เมาส์เล่าเฉยๆนะสัญญาณไม่ขาดนะ พี่เปาๆบอกว่า ดี แท็ก ก็มีส่งบิล เอส เอ็ม เอส อ่าถูกต้องเลยพี่เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ เสียงเบาไปเดี๋ยวพี่เพิ่มเสียงหน่อยละกันนะกว่าไม่ได้เสียบไมค์นะต้องขออภัยด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กว่าจะเล่าก็คือว่าตั้งแต่เมื่อวานนะคะพยายามที่จะศึกษาข้อมูลในการจ่าย e-withholding tax จนถึงวันนี้นะคะพยายามติดต่อธนาคารที่สามารถที่จะใช้ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า เมื่อก่อน สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้า อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องกระเสือกกระสนในการกระทำอะไรเพิ่ม ผู้จ่ายตังก็แค่ลดจาก สาม เหลือ หนึ่งจุดห้า แต่พอเป็น สาม เหลือ สอง ผ่าน e withholding tax ในช่วง หนึ่ง ตุลานี้เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ผู้จ่ายตังจะต้องนะคะมีการกระทำเพิ่ม แต่นะคะผู้รับเงินที่จะได้เงินเพิ่มขึ้น คุณเข้าใจปะ ผู้จ่ายเนี่ยนะต้องทำเพิ่มหลายอย่างมาก แต่ผู้รับเงินเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่ต้องทำอะไรมาก ดังนั้นเนี่ยในมุมของเจ้าของกิจการเนี่ยมันไม่มีแรงจูงใจนึกออกไหมคะที่จะต้องกระทำเพิ่ม อย่างวันนี้ครูอัดติดต่อธนาคารนะคะ ติดต่อกระบวนการโทรหาเพื่อนๆที่เป็นสรรพากรนะคะ โทรหาธนาคารสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ นโยบายออกมาตั้งนานแล้วประกาศออกมาตั้งนานแล้วนะคะ ว่าทางกรมสรรพากรจะหัก ผ่าน e withholding tax และให้ธนาคารเป็นตัวกลาง แต่ในฟังก์ชันจริงๆ โทรหาเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยยังมีหลายคนที่ไม่ทราบกระบวนการเลย กลับเข้ามาสู่ตรงนี้ เรื่องแบบนี้อ่ะเป็นเรื่องที่เข้าใจ พอเข้าใจอยู่ดี แต่นะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า กระบวนการนี้คือครูอาจจะสมมตินะจ่ายจ้างน้องกอไก่ในการทำเว็บไซต์ละกัน หนึ่งหมื่น บาท ครูจ่าย หนึ่งหมื่น ปกติ สมมติน้องกอไก่ไม่มีแวตละกันเนี่ยจริงๆต้องหัก สามเปอร์เซ็นต์ แต่พอติดต่อผ่านช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ใดๆก็ตาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยธนาคารที่เข้าสู่โครงการนะคะ ก็ไม่ได้มีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้กรุงไทยค่ะนะคะ กรุงไทยที่ใช้ได้ก็คือเป็นกรุงไทยอินเทอร์เน็ตนะคะ กสิกรค่ะนะคะ ก็เข้าร่วมแต่ว่าจ่ายผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะธกสค่ะ แล้วก็เข้าร่วมนะคะนี่จ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ธนาคารกรุงเทพนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ธนาคารมิซูโฮนะคะ สาขากรุงเทพนะคะ เท่านั้นนะคะ ที่จะจ่ายได้ทั้งออนไลน์และเคาน์เตอร์ เอาพูดตามตรงนะ ธนาคารล่าสุดที่ดิฉันอ่านเนี่ย ชื่อมิซูโฮ you เคยได้ยินไหม ธนาคารมิซูโฮ
เคย
จริงเหรอ อะไรวะ เธอทำแบงก์ไงนะ ธนาคารมิซูโฮนะคะ เป็นแบงก์เดียวนะคะ ที่สามารถจ่ายผ่าน e withholding tax ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ และ counter service ได้นะคะ ต่อมาธนาคารอีกอันหนึ่งก็คือธนาคารกรุงศรีนะคะ ต้องจ่ายผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ ต่อมาธนาคารกรุงไทยพาณิชย์นะคะ จ่ายผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ครูอาจจะใช้จุดหลักๆก็คือกสิกรกับไทยพาณิชย์นะคะ อย่าหาว่าโฆษณาเลยใช้กันอยู่นะคะ ดังนั้นทั้งสองธนาคารเป็นสปอนเซอร์เพจอยู่พอสมควรนะคะ ก็พูดสักนิดนึงพร้อมกันแล้วกัน ดังนั้นติดต่อเข้าไปที่กสิกร กสิกรบอกว่าตอนนี้ระบบอินเทอร์เน็ตของกสิกรยังไม่เชื่อม ยังไม่สามารถทำได้ อ้าว แปลจบนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ใน list ที่บอกว่าจ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตได้ แต่ธนาคารแจ้งว่านะคะ ในการสมัครจ่ายผ่านพวกนี้เนี่ย คุณก็ต้องสมัครเข้ามาก่อนแล้วก็รอ สาม วันทำการนะคะ เพื่อจะไปเปิดระบบแล้วก็ด้านในนะคะ คือ Behind the scene เนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องให้ธนาคารที่เชื่อมหลักก็คือธนาคารกรุงไทยเป็นคนอนุมัติหรือเปล่าเรื่องนี้เขาต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีอีกนะคะธนาคาร ซูมิโมโตะ อืมนะคะอันนี้ก็จ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ Standard Charter นะคะเดี๋ยวจะมีการแปะนะคะว่ามีธนาคารใดบ้างที่เข้าร่วมโครงการในการจ่ายผ่านธนาคารและหักหน้าที่จ่ายจาก สาม เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณได้ยินก็คือว่าจ่ายผ่าน Counter Service มีแค่ธนาคารเดียวก็คือมิซูโฮนั่นเองนะคะซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่บ่อยๆถูกไหมดังนั้นสิ่งที่คุณได้ยินตรงนี้ก็คือเฮ้ยกระบวนการยังไม่พร้อมเลยเอ๊ะทำไมคนจ่ายตังค์ จ่ายเท่าเดิม แต่กระบวนการมากขึ้นโอเคฉันเห็นใจผู้รับเงินเพราะว่าถ้าฉันทำมากขึ้นนิดนึงถ้าฉันทำเป็นแค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็ดีเนาะผู้รับเงินเนี่ยได้เงินมากขึ้น ดีคู่ค้าเราได้เงินมากขึ้นดีอ้าวแล้วผู้ประกอบการอย่างเราอ่ะได้อะไรมากขึ้นถ้าเราคิดย้อน กลับมาแล้วตัดเรื่องผลของตัวเลขออกนะเรื่องผลของตัวเลขก็คือว่าอ่ะโอเคเข้าใจว่าผู้รับเงินได้เงินมากขึ้นฉันทำมากขึ้นผลลัพธ์ที่ดีต่อเราที่เป็นเจ้าของกิจการที่พยายามจ่ายผ่านระบบออนไลน์ที่กดอ่านไปเมื่อกี้ มีข้อดีอย่างเดียวคือเราไม่ต้องออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย อย่างที่หนึ่งฟังให้ดีนะสองเราไม่ต้องนำรายการที่จ่ายผ่าน e withholding tax นี้ นะคะนำส่งภงดสามและห้าสาม ดังนั้นการที่ผู้ประกอบการอย่างพวกเราอ่ะจะเลือกกระทำแบบนี้เนี่ยคุณต้องตั้งสติให้มากเลยนะเพราะอะไรบางรายการเนี่ยคุณอยากจะจ่ายผ่าน e withholding tax แต่ฝั่งนู้นรอไม่ไหวเพราะต้องมันดำเนินการโน่นนี่โน่นนั่นอ่ะสมมติเดือนนี้บางรายการเราจ่ายหัก สามเปอร์เซ็นต์ ไป พอสักพักหนึ่งกลางเดือนเอ้ยเราทำได้ละหัก สองเปอร์เซ็นต์ ผ่าน e withholding tax อันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ บางรายการเนี่ยนะคะพนักงานเราบอกว่าจะต้องตีเช็คค่ะพี่อัด แล้วต้องทำหักหน้าที่จ่ายกระดาษหัก สามเปอร์เซ็นต์ บางรายการจ่ายออนไลน์ได้หัก สองเปอร์เซ็นต์ เจ้าของอย่างพวกเราในช่วงเดือนแรกๆต้องมีสติมากเลยนะรายการไหนที่จ่ายผ่าน e withholding tax ไม่ต้องทำห้าสิบทวิหักให้จ่ายไม่ต้องยื่นยุ่งในสามห้าสามเพราะเดี๋ยวแบงค์จัดการให้ โอเค และใครจ่ายผ่าน e withholding tax นะคนรับเงินจะได้ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะเป็นการ confirm ว่าคุณได้รับเงินแล้วนะผ่านระบบ e withholding tax เข้าใจนะคะเพราะงั้นเนี่ยผลประโยชน์ต่อผู้ประกอบการในช่วงแรกเนี่ยมันก็เลยไม่ได้วัดผลออกมาเป็นเงินที่ดีมันไม่ค่อยจูงใจอะค่ะท่านเข้าใจไหมคะแต่ก็เข้าใจดีว่าโอเคเราไม่ต้องทำห้าสิบทวิก็ประหยัดกระดาษไปใบหนึ่ง ไม่ต้องมายื่นภงดสามห้าสามแต่แหมบางทีอ่ะครูอัดจ่ายเช็คแบบเนี้ยก็ต้องทำหรือปะ สับสนมากนะช่วงแรกครูอัดพยายามนะคะที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีและดำเนินการตามที่สรรพากรออก option อะไรมาใหม่แต่อย่างเคสนี้เนี่ยวุ่นวายจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มีการเตรียมให้มากหน่อยผู้ประกอบการท่านไหนที่พยายามที่จะลองทำดูนะคะก็อยากให้คุณเนี่ยชะลอสักนิดนึงเช่นถ้าคุณรู้ว่าตุลาเนี่ย ระบบยังไม่เสถียรธนาคารยังไม่โอเคกระบวนการในการจ่ายตังยังไม่เฉียบนะคะแล้วเราจะมีทั้งจ่ายเช็คจ่ายเช็คมันจ่ายผ่าน แบงค์ไม่ได้นี่ถูกไหมคะแล้วก็ต้องมีการหัก สามเปอร์เซ็นต์ ให้คุณรอไปก่อน รอสักหนึ่งเดือนอ่ะลองหนึ่งเดือนลองดูนะถ้ามีองค์กรใหญ่ๆที่เป็นแกนนำเดินเดินทางแล้วแบบว่านำร่องและไม่มีกระบวนการไหนผิดพลาดสำนักงานบัญชีเริ่มเข้าใจว่าบางรายการผ่าน e withholding tax บางรายการผ่านหักหน้าที่จ่ายหรือว่า withholding tax ธรรมดาอย่างเงี้ยเออ ให้คุณรอไว้ก่อนขนาดครัวเองอ่ะที่เป็นสำนักงานบัญชีลองถามพี่ดิธนาคารยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเราอะโทรไปถามเลยเพราะลูกค้าถามเราเราอะเช็คกับธนาคารเกือบทั้งหมดเลย ยังไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เราเนี่ยก็ต้องเฝ้าดูแต่อย่าเพิ่งรีบทำมากนักต้องรอให้อะไรมันเคลียร์ๆชัดๆก่อนแล้วค่อยดำเนินการทำตามนะคะ พี่ปอปอบอกว่าค่าธรรมเนียมรายปีแบบจุกมากเอ้ย อันนี้ขวัญยังไม่ได้ดูเลยอะ แบงค์ยังไม่ส่งมาให้ดูเลยอะพี่พี่ปอปอเล่าให้ฟังหน่อยจี โอเคนะคะ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของไอ้นี่ค่ะ Data นะคะ อันนี้ดีนะไอ้สมมุติว่าใครที่จ่ายผ่านระบบ e withholding tax เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนสมมตินะกว่าทำใบหักนี้จ่ายหายใช่ปะพอกว่าทำใบหักที่จ่ายหายเนี่ยแล้วก็จำไม่ได้อะว่ามีลูกค้าหักที่จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ต้องไปเดินเรื่องคู่กันกับลูกค้าเช็คยอดชนยอดกันว่ายอดที่โอนมามี e withholding มีหักหน้าที่จ่ายไหมนึกออกไหมคะแต่ต่อไปเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งนะคะที่สามารถเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้ว่า เราเคยถูกหักหน้าที่จ่ายเอาไว้หรือไม่ในนามนิติบุคคลด้วยนะซึ่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้ครูอัดเนี่ย เรียกว่าลองใช้ดูก่อนละกันนะคะเพราะว่าถ้าเราสามารถเช็คได้ว่ามีใครเคยหักเราเอาไว้ไหมมันจะเป็นเรื่องดีมากเพราะทุกวันนี้บางทีค่าสัมมนาลูกค้าหัก จ่ายมาในราคาที่หัก e วิหักหน้าที่จ่ายแต่ท้ายที่สุดเนี่ย <coughs> ไม่ส่งใบหักหน้าที่จ่ายมาเราก็แบบ ไม่มีหลักฐานไปเคลียร์ภาษีปลายปีก็โอ้ยต้องนั่งตามกันวุ่นวายอ่ะถ้า e withholding tax เป็นกลับมาแก้ไขปัญหานี้ได้จะดีมากๆนะคะจะดีมากๆ โอ้ไม่พี่เปาเปา จริงเหรอ ธนาคารกรุงไทยคิดรายการละสิบบาท รายเดือนหนึ่งร้อยบาทรายปีหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาท คิดใครอ่ะคิด คิดเราใช่ไหม โอ้ my god นะคะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องเช็คแล้วละฮะเช็คละเดี๋ยววันจันทร์จะทำการเช็คอีกทีหนึ่งนะคะว่าไอ้ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันคุ้มไหมนะคะในการจ่ายผ่าน e withholding tax นะคะ อ่า ใช่ไหมมันยังไม่ค่อย work เนอะเพราะว่าพวกเราฝั่งคนจ่ายก็ทำการมากขึ้นแล้วก็มีแบบกระบวนการหลายอย่าง อ๋อพี่สุภาพรบอกว่าค่าธรรมเนียมจะมีทั้งแบบ รายครั้งรายปีอ่าอ่าต้องดูนะคะว่ามาตรการนี้เนี่ยจะเร้าใจมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพวกเราในกลุ่มของผู้ประกอบการหรือไม่ด้วยนะคะดังนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าหาก คุณรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเราไม่ต้องกลายเป็นขบวนแรกหรอกที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะดังนั้นก็ฝากเอาไว้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตในเรื่องของ e withholding tax หรือการหักหน้าที่จ่ายออนไลน์นะคะที่ให้ธนาคารเป็น เป็นหน่วยงานกลางเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีการมาเล่ามาเรียงให้ฟังเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรายจ่ายแฝงหลายอย่างนะในเรื่องของการ ที่ให้ธนาคารเป็นส่วนงานกลางนะคะในการทำหักหน้าที่จ่ายเนี่ยทางผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยมันก็ประหยัดได้บ้างแหละเช่นแทนที่เราจะต้องส่งหักหน้าที่จ่ายไปให้ผู้รับเงินทางไปรษณีย์ลงทะเบียนสิบบาทวันนี้ก็ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างนะคะดังนั้นก็อย่าเพิ่งรีบนะคะเดี๋ยวก็จะลองเป็น ผู้ประกอบการต้นๆและถ้าเกิดทำแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนั่นเองนะคะ อืมพี่เปาเปามีข้อมูลดีมากเลยอะ น่ารักอะ <laughs> นะคะวันนี้แค่นี้นะคะดึกแล้วอู้เกือบสี่ร้อยท่านนอนดึกกันเหมือนกันนะคะอย่างเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะท่านไหนยังอยู่บนถนนและรถติดอยู่หรือเปล่า <laughs> ฝากพิมพ์มาบอกสักนิดนึงนะคะกว่าถึงที่พักเรียบร้อยละเดี๋ยวยังไงก็นอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกทีหนึ่ง